โอเคครับผมก็อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่อ่าสามร้อยสิบหก นะครับ ก็เป็น ไอ ดี บ้านโตไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่พลังนะครับ ยี่สิบสอง ล้าน เลเวล หนึ่งร้อยสิบ อันดับลานประลองที่ สามสิบแปด อันดับพลังที่ ห้าสิบแปด ผ่านด่านที่ หกสิบสอง ตัวละครสุดแกร่งที่ แปดสิบสอง กิวอันดับที่ สอง ครับผมตัวละครระดับ SSR นะครับ อ่า จักรพรรดิเด็ก SSR+ นะครับ โซนิก ราชาทะเลลึก ทัตสึมากิ พุลิพริสเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ จักรพรรดิเด็ก วัคซีนแมว กาโร่ อ่ะ อะตอมิก โอเค กำลังงงอยู่ อะตอมิก แล้วก็กาโร่ อ่า ยุงนะครับผม หมาเฝ้าบ้าน ทัตสึมากิ ปู่บอมโจเซ่ โซนิก เฮลเฟม ครับผม นี่ไง หล่อเท่แบบนี้เลย ของดองมีตัวดำ ยี่สิบเอ็ด ใบนะครับ ตัวเฉพาะ สี่สิบสาม ใบ แล้วก็ อ่า อ่ะ ตัวแดง สี่ เอ้ย เจ็ดสิบสาม ใบ อ่ะ โอเค ตัวดำซื้อได้อีกไหม ไม่น่าได้นะครับ โอเค แบงค์ไม่มี อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ของลูกแก้วอ่ะ อ่า มีลูกแก้วบาคุซันนะครับผม ประมาณนี้ เจ็ด ลูกนะ จักรพรรดิเด็กก็มี จักรพรรดิเด็กมีสองนะครับ ต้องรอนะครับ ที่จะทำพาสซีฟเด็กสองนะ แต่ว่าอาวุธก็สามดาวเลยนะครับ ตอนนี้ ตาเฉพาะอยู่ที่สี่ดาว เป็นเซตโจมตีล้วนๆ เพราะว่าเรามีตัว buff speed อย่างโซนิกนะครับ อ่า เป็นเซตความเร็วนะครับ ไอเทมสามตาสี่นะครับผม อ่า ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก การ buff speed กี่แถว speed อยู่ที่สามแถวนะครับ เหลือแค่เป็นเซต อ่ะ โอเค ต่อไปเป็นยุงนะครับผม ยุงไอเทมสองตาสาตาสี่นะ เป็นเซตโจมตี หมานะครับผมเป็น เอช พี ความเร็วไอเทมสองตาสี่อ่ะซึ่งเมื่อกี้ไอเทมสองตาสี่นะครับ เป็นเซตโจมตี อ่ะ โอเค ต่อไปเป็นปู่บอม เป็น เอช พี นะครับ มีกาโร่นะครับ กาโร่ อาวุธสามดาวนะครับ อ่า มีเฮลเฟมนะ ผมคิดว่าเอาเฮลเฟมลงแทนทัตสึมากิน่าจะสวยอยู่นะ อ่ะ โอเค ค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราไปเขตไลท์ที่สิ้นสุดกันเลยละกันนะครับผม เขตไลท์ที่สิ้นสุดขอแบบ หนักๆเลยได้ป่ะ อื้อหือ เบาๆก่อนนะครับผม อ่ะ โอเคเอากาโร่ลงเขตไร้ที่สิ้นสุดนะครับ ไม่ได้เอาทัดลงนะ เพราะว่ากาโร่มีกระดูกหักแบบนี้ลุงยุงจะได้ไล่ตีแรงๆ เดี๋ยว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  ได้ปะ กาโร่ กาโร่ออก skill ก่อนเหรอ อ่ะ โอเค เงาสีสมครับผม ทึบชับ ทึบชับ โอเค เรียบร้อยครับผม บีสคิง หมาตีวัคซีนแมวร่างสองนะครับ แล้วก็กาโร่ครับผมปล่อยหมัดไป ได้อยู่นะครับ จะได้แรงนะ ตอนอัศวินสุนัขออกรบนี่คือแรงแน่นอน หมาตีโอเคตายเรียบร้อยสำหรับวัคซีนแมวแล้วก็อัศวินสุนัขออกรบครับผม โอ้โหเรียบร้อยเหลือแค่ปู่บอมตัวเดียวที่ติดไม่ย่อท้อเท่านั้นครับผมปิดท้ายด้วยหมาเฝ้าบ้านแมวแฟทะลวงไป ชนะแบบชิวๆไปกันเลยครับ <laughs> ชิวมากอ่ะอ่ะโอเคไปต่อครับผม ยี่สิบล้านปะ มีโบรอสเหรอเราจะโรบปะสู้กับโบรอสอะไรแบบนี้โซนิกโอเคคนนี้อาจจะสู้ไหวนะอ่ะลองสู้ดูนะครับ ยี่สิบสองล้านกับยี่สิบสองล้านเหมือนกันพลังใกล้เคียงกันเลยนะครับ โอเคมาใครจะได้เปิดก่อน เราหรือเปล่าอ่าเราครับผมเงาสี่ศพครับชิบชับชิบชับไปเป็นไงทัตสึมากิหายไปเลยนะครับผม หายไปประมาณครึ่งหลอดนะก็กาโร่ครับผมปล่อยหมัดไปต่อ โอเคเป็นไงโดนกระดูกหักไปสี่ตัวต่อยไปครับหมาเรียบร้อยครับผมทัตสึมากิแล้วก็อัศวินสุนัขออกรบครับ ตุ้มตัวโดนกระดูกหักแน่นอนเจ็บแน่นอนครับผม อืมตีโซนิกไปต่อหมาของเราแล้วก็เงาสี่ศพครับผม ชึบชับชึบชับมาใส่จักรพรรดิเด็กแต่ไม่ตายนะครับ หมาเฝ้าบ้านแมวแฟทะลวงต่อครับเขาอันตีได้อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น อ่าตามด้วยหมาตีฮิวเลือดให้จักรพรรดิเด็กของเรานะครับปูบอมตีธรรมดาโอเควัคซีนแมวครับผมบอลพลังงานอาวุธสามดาวด้วยนะครับเราติดสถานะเผาไหม้ไปสองตัว แน่นอนก็ยังสบายอยู่นะครับยุงตีธรรมดาไปวัคซีนแมวตอนนี้โรแตกปูบอมตอนนี้อื้อหือเลือดแทบจะหมดแล้วโดนคำสาปไปปูบอมติดไม่ย่อท้อน่าเสียดายจริงๆปูบอมตีธรรมดาไปครับ อือหือแล้วหมาก็ตีต่อยังไม่ตายครับผมปูบอมหนาเหลือเกินเข้าสู่รอบที่สองครับตอนนี้ อ่าโซนิกครับผมไปครับฝังสี่เงาชึบชับชึบชับไปโกเกสึแทบจะตายแล้วนะครับยุงไล่ตีไปโอเค หมาตียุงเอ้ยหมาตีบอมนะครับหมาตียุงอะไรล่ะแล้วก็กาโร่ครับผมปล่อยหมัดไปจะติดกระดูกหักกี่ตัว กระดูกหัก ติดไปสามตัวนะครับยุงยังตีปู่บอมไม่เลิกนะครับปู่บอมตอนนี้โร่แตกแล้วนะครับแล้วก็เด็กครับผมอัศวินสุนัขออกรบ ตุ้มไป โอ้โหปู่บอมตายครับวัคซีนแมวไม่รอดครับผม ตอนนี้หมาตีโกเกสึนะครับ โอเคแล้วก็ฝังสี่เงามาครับตอนนี้เลือดเราแทบที่จะไม่ลดเลยลดแค่จักรพรรดิเด็กนั้นเหลือก็เพิ่มมาครับหมาเฝ้าบ้านแมวแฟทรวง โอเคโซนิกไปไงโซนิกตายเรียบร้อยนะครับยุงไล่ตีครับชึบชับชึบชับไปยังเหลือการโจมตีของหมาก็ชนะได้แบบชิวๆอ่ะอีกสักรอบแล้วกันก่อนที่เราจะไปตีบอสกันนะครับ อ่าสู้กับใครดียี่สิบห้าล้านเราก็โลภไปนะสู้กับเกวินเราไม่ต้องโลภก็ได้นะอือหือ เอาไงดีอ่ะลองสู้กับเกวินดูแล้วกัน อาจจะสู้ลำบากหน่อยนะแต่ก็ลองดู อ่ะก็ปล่อย auto ไปนะครับเหมือนเดิมนะ ขอให้เกวินอาวุธสองดาวโอเคอย่างน้อย speed เราก็เยอะกว่านะครับเงาสี่ศพครับผม เรียบร้อยครับผมโซนิกเขาไม่มีตัว buff ความเร็วแล้วโหโล่งใจไปอยู่นะ อ่ะโอเคแล้วก็กาโร่ครับผมปล่อยหมัดไปตึบตับตึบตับไปครับเกวินติดกระดูกหักป่ะสวยงามครับผมเกวินติดกระดูกหัก หมาตีอัศวินขับเคลื่อนไปนะครับเกวินเตะมาหนึ่งทีโอเคกระดูกหักหรือเปล่าไม่กระดูกหักนะครับแล้วก็อัศวินสุนัขออกรบครับผมตุ้มไป เกลวินตายโอ้โหโล่งใจแล้วนะครับหมาตีอัศวินกับเพื่อนอัศวินกับเพื่อนติดไม่ย่อท้อทัตสึมากิครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้ามา เป็นไงครับผมเราโดนคำสาปไปห้าตัวนะเด็กเราไม่โดนกาโร่สับหน้าไปอืมแทบจะตายแล้วนะครับสำหรับทัตสึมากิหมาเฝ้าบ้านแมวแฟทรวงครับตอนนี้เขา ulti ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ตายแล้วครับอัศวินกับเพื่อนทัตสึมากิก็ตายครับยุงจู่โจมพริบตาใส่จักรพรรดิเด็กของเรา จักรพรรดิเด็กยืนได้หรือเปล่าจักรพรรดิเด็กไม่รอดแต่ยังทิ้งหมาเฝ้าบ้านแมวไว้นะครับเรียกว่าชิบะแล้วกันอ่ะโอเคหมาตีต่อเรียบร้อยหรือเปล่าไม่เรียบร้อยนะครับโดนคำสาปไปเรียบร้อยครับผมเหลือแค่ปู่บอมตัวเดียวเท่านั้นครับตอนนี้ โอเคก็ตีปู่บอมกันระนาวนะครับแต่ว่ารอบที่สองแล้วนะโร่กลับมาแล้วโอ้โหเซ็งจริงๆ อ่ะโซนิกครับผมเงาสี่ศพไป ชึบชับชึบชับชึบชับ ติดไม่ย่อทอครับโร่แตกด้วยยุงไล่ตีแต่โร่แต่ก็ยังมีไม่ย่อท้ออยู่ดีนะ โอเคกาโร่อะปล่อยหมัดครับผม ต้องตายแล้วแหละปู่บอมไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับอ่าไล่ตีไปโอเคเรียบร้อยครับผมชนะแบบชิวๆ อ่าต่อไปเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยละกัน ตีบอสตีบอสตีโบลอสไปนะครับ ใช้ข้อปู่บอมเวลสี่ในการตีบอสเหรอ โอเคน่าสนใจอยู่ ยุงยืนแท้งไปแล้วกันนะ โซนิกไม่มีตัวบทขยี้เหรอ เราต้องมีตัวบทขยี้นะครับไม่งั้นเราจะตีบอสได้น้อยนะ เอาโซนิกไปแล้วกันเอาโซนิกร่างนี้ไปแล้วกันโอ้ใส่ซ้ำไม่ได้ด้วย บอลทองล่ะ บอลทองเราอยู่ไหนเนี่ย บอลทองบอลทอง อ้าวอะตอมอะตอมก็ได้มั้งโอ้โหแต่อะตอมมัน โอ้ยขายขำมากเลย อะตอมบทขยี้นี่คือโคตรขายขำอ่ะเอาบอลทองไปแล้วกัน อ่ะโอเคก็เอาบอลทองแทนนะครับผมแทน อ่ะเดี๋ยวลองสู้ดูนะครับมาดูกันว่าคอปู่บอมเวลสี่จะหล่อเท่จะแรงหรือเปล่าอ่ะ โอเคมาชึบ มามามาอัศวินสุนัขออกรบจะหายหรือเปล่านะ โซนิกตีธรรมดาเหรอ อ่ะผมมั่นใจในอัศวินสุนัขออกรบอะ ถ้าไม่ตายเดี๋ยวกาโร่ก็ปล่อยหมัดต่อใช่ปะแล้วก็มีบอลทอง ulti อยู่โอเคกาโร่ปล่อยหมัดครับผมแล้วก็อัศวินสุนัขออกรบน่าจะเก็บไปนะ อ่าโอเคติดสาหัสกระดูกหักไป สวยงามครับผม แล้วก็บอลทอง ulti เลย อ่ะบอลทอง ulti เลยบทขยี้ไป โอเค บทขยี้ไปนะครับผมอือหือแล้วก็อัศวินสุนัขออกรบ เรียบร้อยชิบะบอมของเรา ตูม สามสิบห้าล้านนะครับอือหือตีธรรมดาไปสี่ล้าน ไม่มีตัวรับ damage ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า อ่ะอย่างน้อยต้องมีตัวบทขยี้ขั้นต่ำคือเราต้องมีตัวบทขยี้นะ ตัวที่ให้ ulti ก็ เท่าไหร่อ่ะสี่ตัวเหรอ อ่ะก็ประมาณสี่ตัวนี้นะครับผมไม่รู้พลังงานจะพอหรือเปล่า พลังงานไม่พอเด็กจะไม่ได้ ulti นะ โอเคครับผมเงาสี่ศพครับชึบชับชึบชับไป damage อยู่ที่สิบเก้าล้านนะครับ ยุงไล่ตีอยู่ที่สี่ล้านสองหมาตีซ้ำต่อโอเคอ่ะไม่ขึ้น damage เฉยเลยกาโร่สับไปแล้วก็ยุงตีต่อครับผม damage อยู่ที่สี่ล้านสอง รอบอลทอง ulti ครับผมตอนนี้บอลทอง ulti ไป บทขยี้นะครับสวยงามครับผมถ้ามีคิงจะดีมากเอาคิงลงแบบเนี้ย โอเคเอ้าพลังงานก็พอนี่ อ่ะไม่เป็นไรก็กดแบบนี้แล้วกันนะครับ มามาดู damage ยุงนะครับจะทำได้เท่าไหร่จู่โจมพริบตาสิบหกล้านเกือบสิบเจ็ดล้านนะครับ อ่ะปู่บอมตีธรรมดาไปโอเค ห้าล้านหกครับผมไล่ตี อ่ะรอดูรอบที่สามนะครับเงาสี่ศพครับผมฝังสี่เงาไปชึบชับชึบชับไป ยี่สิบสี่ล้านครับรอบนี้มีบทขยี้แล้ว หมาตีต่อโอเคหกล้านแปด กาโร่ตีธรรมดาไปยุงไล่ตีอยู่ที่หกล้านเก้านะครับหมาตีสี่ล้านสี่โอเคบอลทอง ulti ไป บทขยี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม หกล้านหนึ่งหมาตีต่อโอเค แล้วก็อัศวินสุนัขออกรบครับผม ตุ้ม สิบเอ็ดล้านนะครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรากดข้ามเลยแล้วกัน กดข้ามมาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ damage ที่ทำได้คือเจ็ดร้อยแปดสิบล้านนะครับประมาณนี้ตีบอสประมาณบ่ายสี่สิบแปดก็มีสิทธิ์ถึงพันล้านนะครับอ่ามีสิทธิ์ถึงพันล้านอยู่ ก็ประมาณนี้แล้วกันเป็น ไอ ดี ที่แบบ ยังไงดีอ่ะ ก็เรียกได้ว่าครบนะครับผม top top เซิร์ฟนะครับอ่าประมาณนี้ตัวดำอาจต้องรอดองหน่อยแล้วกันนะครับขายที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
Eight.
<laughs>